ข้อ สิบสี่ นะครับกำหนดให้ x เป็นจำนวนจริงบวกที่สอดคล้องกับสมการ สาม ยกกำลัง ห้า x คูณกับ เก้า ยกกำลัง x ยกกำลังสองนะครับเท่ากับ ยี่สิบเจ็ด แล้ว y เท่ากับ log สามฐานสองคูณกับ log ห้าฐานสี่คูณกับ log เจ็ดฐานหกหารด้วย log สามฐานสี่คูณกับ log ห้าฐานหกคูณกับ log เจ็ดฐานแปดนะครับ ค่าของ x ยกกำลัง y เท่ากับข้อใดต่อไปนี้นะครับ ก็มาหาข้อมาหาอันแรกก่อนก็คือหา x เขาบอกว่า x เป็นจำนวนจริงบวกเลยนะครับ เผื่อว่าเขาดักมาก็ต้องจำไว้ด้วยว่า x คือจำนวนจริงบวกเท่านั้น ก็ สามยกกำลัง ห้า x คูณกับ เก้า ยกกำลัง x ยกกำลังสองเท่ากับ ยี่สิบเจ็ด ใช่ไหมครับ อ่าเก้าคืออะไรเก้าก็คือสามยกกำลังสองใช่ไหมครับ งั้นอันนี้ก็เปลี่ยนเป็นสามยกกำลังสอง ยกคูณกับยกกำลัง x กำลังสองใช่ไหมอยู่ใช่ไหมครับ แล้วก็มาคูณกับสามยกกำลัง ห้า x เท่ากับ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ด คืออะไร ยี่สิบเจ็ดเนี่ยก็คือสามยกกำลังสามใช่ไหมครับอ่า ทีนี้ก็เริ่มแล้วเริ่มรู้หนทางใช่ไหมครับก็เอาสอง เวลาก้อนนี้เนี่ยก็สามารถที่จะเอาสองมาคูณกับ x กำลังสองได้เลยก็จะกลายเป็นสามยกกำลังสอง x กำลังสอง คูณกับสามยกกำลัง ห้า x เท่ากับสามยกกำลังสาม หรือเวลาเลขยกกำลังมาคูณกันเนี่ยก็สามารถเอาเลขยกกำลังมาบวกกันได้เลยใช่ไหมครับถ้าเป็นเป็นฐานเดียวกัน ก็จะได้ว่าสามยกกำลัง ห้า x บวก สอง x ยกกำลังสอง เท่ากับสามยกกำลังสาม อ่าพอฐานเท่ากันแล้วเลขยกกำลังมันไม่เท่ากันแต่ว่าสรุปแล้วสุดท้ายมันเท่ากันแสดงว่าเลขยกกำลังมันต้องเท่ากันใช่ไหมครับ แสดงว่าอันนี้เนี่ยต้องเท่ากันนะครับ ก็ได้ว่า ห้า x บวก สอง x กำลังสอง เท่ากับสามก็ย้ายข้างสามมานะครับมาแก้มาแยกตัวประกอบ ก็จะได้ว่า สอง x ลบหนึ่งคูณกับ x บวกสามนะครับเท่ากับศูนย์จะได้ว่า x เท่ากับหนึ่งส่วนสองกับลบสามแต่ว่าเห็นไหมที่พี่บอก กำหนดให้ x เป็นจำนวนจริงบวกนะครับแสดงว่า x เป็นลบไม่ได้ ก็ลบสามก็เป็นไปไม่ได้นะครับก็จะได้ว่ามี x มีค่าค่าตัวเดียวก็คือหนึ่งส่วนสองนั่นเอง ก็จำไว้ครับว่า x เท่ากับหนึ่งส่วนสอง ทีนี้มาดูล็อกบ้างล็อกก็คือโตค่า y นั่นเอง y เท่ากับ ล็อกสามฐานสองใช่ไหมครับ คูณกับล็อกสี่ล็อกห้าฐานสี่ แล้วก็คูณกับล็อกเจ็ดฐานหก ก็มาดูก้อนบนก่อน ดูอันบนก่อนแล้วกันนะครับอันล่างอันล่างเป็นอะไรช่างมันอันบนเนี่ยก็จะได้ว่า ล็อกสามฐานสองเนี่ยสามารถเปลี่ยนเป็นล็อกสามหารด้วยล็อกสองได้ แล้วล็อกห้าฐานสี่เนี่ยจะสามารถเปลี่ยนเป็นล็อกห้าหารล็อกสี่ได้ แล้วอันตรงนี้ก็จะเปลี่ยนเป็นล็อกหกเอ้ยล็อกเจ็ดหารล็อกหกได้นะครับ ทีนี้ก็มาหารด้านล่างบ้าน อันด้านล่าง อันด้านล่างคืออะไร ล็อกสามฐานสี่ใช่ไหมครับ คูณกับล็อกห้าฐานหกคูณกับล็อกเจ็ดฐานแปด พี่ก็จะขอเปลี่ยนเป็นเศษส่วนเลยแล้วกัน ก็จะได้ว่าเป็น ล็อกสามหารล็อกสี่ คูณกับล็อกห้า หารล็อกหก คูณกับล็อกเจ็ดหารล็อกแปดนะ อ่า ทีนี้สามารถมันก็จะสามารถตัดกันได้ใช่ไหมครับ ก็ดู สามก็ตัดกับสาม สี่ก็ตัดกับสี่ ห้าตัดกับห้า หกตัดกับหก เจ็ดตัดกับเจ็ด ก็จะเหลือล็อกสองกับล็อกแปดใช่ไหมครับ ก็จะได้ว่าเป็น หนึ่งส่วนล็อกสอง หารด้วยหนึ่งส่วนล็อกแปด ก็คูณหนึ่งส่วนล็อกแปดทั้งสองข้างของทั้งทั้งบนล่างนะครับ ก็จะได้ว่าเป็นเท่ากับ ล็อกแปดหารล็อกสอง อ่า ก็จะได้ว่าเป็น มันเป็นเศษส่วนอย่างเงี้ย ก็แสดงว่ามันเป็นล็อกแปดฐานสองได้นะครับแปดมันเปลี่ยนรูปกลับมาเป็นรูปนี้ได้ แล้วแปดเนี่ยมันคือสองยกกำลังสามใช่ไหมครับ ก็ได้ว่าล็อกของสองยกกำลังสามฐานสอง แล้วเวลาเล่นยกกำลังอย่างเงี้ยสามารถเอาสามเนี่ยตกไปอยู่ข้างหน้าได้ก็จะเป็นสามล็อกสองฐานสองนะครับ ล็อกสองฐานสองเนี่ยก็คือหนึ่งดังนั้นข้อนี้ก็ตอบสามก็จะได้ว่า y ได้กับสามนะครับ ก็ เมื่อเขาถามว่าอะไร ก็ถามว่า x ยกกำลัง y ใช่ไหมครับ x ยกกำลัง y ก็ x คือหนึ่งส่วนสอง ส่วน y เท่ากับหนึ่ง y เท่ากับสาม ดังนั้น x ยกกำลัง y ก็จะเป็นหนึ่งส่วนสองยกกำลังสามก็จะเป็นหนึ่งส่วนแปดนะครับ ข้อนี้ก็ตอบข้อสองนะครับ ทีนี้พี่ก็จะขอพูดถึงสมบัติของล็อกนะครับ สมบัติของล็อก ที่ควรจะรู้นะครับ เวลาใช้ทำข้อสอบ ก็กำหนดให้อันนี้ก่อน m และ n เนี่ยเป็นสมาชิกของจำนวนจริง โดยที่ เอ้ย แล้วก็ให้ a เป็นมากกว่าศูนย์นะครับ a มากกว่าศูนย์โดยที่ a ไม่ไม่เท่ากับหนึ่งนะครับ สมบัติข้อแรกเลยก็คือ log m ฐาน a บวกกับ log n ฐาน a จะเท่ากับ log ของ mn ฐาน a เลยครับ ก็คือถ้ามันเอามาบวกกันเนี่ย สามารถที่จะยุบรวมกันแล้วก็มาคูณกันได้เลย อ่า พี่ขอ พี่ลืมบอก ภายใน log เนี่ย ตัว ตัวนี้เนี่ย ต้องมากกว่าศูนย์นะครับ ส่วนฐานเนี่ยต้องมากกว่าศูนย์แล้วก็ ไม่เท่ากับหนึ่งด้วย สมบัติอันที่สองนะครับก็คือ เอามาลบกันบ้าง ก็คือ log m ฐาน a ลบด้วย log n ฐาน a นะครับ พอมันยุบรวมกันแล้วเนี่ย ก็จะกลายเป็นเศษส่วนแทนก็คือ m ส่วน n นะครับ อันที่สาม log m ยกกำลัง r ฐาน a สามารถที่จะเปลี่ยนรูปมาเป็นเอา r มาอยู่ข้างหน้าได้คือ r คูณกับ log m ฐาน a นะครับ และสมบัติข้อที่สี่ก็คือ log m ฐาน a ยกกำลัง r ก็สามารถเปลี่ยนเป็นหนึ่งส่วน r มันกลายเป็นเศษส่วนแทนนะครับ ถ้าเป็นฐานฐานเป็นเลขชี้กำลัง ก็จะเป็นหนึ่งส่วน r log m ฐาน a เหมือนเดิม อันนี้สำคัญทุกตัวเลยนะครับ ต้องจำให้ได้หมดเลย สมบัติต่อไป ล็อกของตัวมันเองก็คือ log a ฐาน a จะเท่ากับหนึ่งนะครับ เพราะว่าเวลาอ่านเนี่ยก็คือ a ยกกำลังอะไรได้ a ก็คือหนึ่งนั่นเอง a ยกกำลังหนึ่ง log b ฐาน a สามารถเปลี่ยนเป็นเศษส่วนก็คือหนึ่งส่วน log a ฐาน b นะครับ หรือว่าเปลี่ยนเป็น log b หาร log a ก็ได้นะครับ อันนี้คือที่เราใช้ในการทำโจทย์ข้อเมื่อกี้นั่นเอง แล้วก็ข้อเจ็ด log a ยกกำลัง log b ครับ จะเท่ากับ b ยกกำลัง log a ด้วย ก็จบสมบัติของ log ที่ควรจะรู้นะครับ ก็ข้อนี้ก็ตอบหนึ่งส่วนแปดครับ